ตัดหวายครับ ดงหวายเลยครับ เยี่ยม นี่ ของแท้เลยครับ โอ้โหมันเลื้อยกับพื้นเต็มเลยนะ เรียกหวายขี้ไก่ หวายขี้ไก่ไหมปัก หวายอะไร หวายขี้ไก่นะ โอ้ ลำสวยมากเลย
นู้นเลยลำต้นยาวขึ้นนู่น
มันยาวขึ้นนู่นเลย
เส้นเขียว
ว่ามันดึงง่ายไหม เราเลือกเอา
เส้นตรงดี
โอ้เลือกเอาเส้นตรงๆเนาะ โอ้โหเส้นนู่นนะเส้นนู่นนะยาวมากเลย
แต่ก็ตัดโคนไปแล้วมั้งอาจารย์
น่าจะมีตัดไปแล้วใช่ไหม นั่น เดี๋ยวตัดก่อนครับ เยอะมาก น้ำจากรังหวาย น้ำตัวนี้กินได้นะครับ น้ำธรรมชาติ มันออกเยอะมากอะ
เออพี่หวายมัน
นี่น้ำจากลำหวายนะครับ ดูดิครับมันไหลออก
โคนมันโคนมันเก็บไว้
เออมันอยู่ในโคนมันเนาะเยอะมากเลย
เก็บมันเก็บมันเก็บไว้เลี้ยงส่งโคนยอด
น้ำเขียวๆ นะครับ ไม่หมดสักทีครับ
เนี่ยไม่ไม่เอา
ใบมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ หนามมันจะยาวๆแบบนี้ ใบจะเล็กๆ ใบจะเล็กๆ ใบคม
ลูกมัน
เพื่อไว้ขี้ไก่ น่าจะสองร้อยเส้นนะ กำลังพอดีเนาะ สิบสามถึงสิบเจ็ดมิล
อืมดี
อันนี้ลำใหญ่ อันนี้เนี่ยยี่สิบ ยี่สิบยี่สิบกว่ามิลเลย เนี่ย
อย่างนี้ถ้าผ่าได้เท่าไหร่เนี่ย
ดูหวายครับ โหนี่มัน ต้นเดียวเลยเนี่ย โอ้ โห ปลา โอ้ต้นเดียวนี่เล่นได้เป็น หลายปีเลยนะ
สิบเส้นก็ประมาณสองร้อยท่อน
<laughs> โอ้มันใหญ่ด้วยนั่นนี่ ต้นเดียว อืมนู่นยาวถึงนู่นเลยครับ ยาวมาก ไว้ต้นเดียว ไว้ โอ้ดูครับยาวมาก โอ้ นี่คือ ต้นเดียวรู้เรื่องครับ นี่หมดครับ โอ้นี่ นี่ครับ นู่น ลำเดียวรู้เรื่องเลย น่าจะประมาณ ห้าสิบท่อนพวกนี้ ใหญ่มากครับ นี่คือหวายทางตราดนะครับ นี่ ยาวขึ้นไปนู่น เยอะมาก นี่กับทีมงานนะครับที่มาตัดด้วยกัน <laughs> เออมัน มันยาวจัด
อันนี้ไหวหรือสายไฟแรงสูงครับเนี่ย
<laughs>
เอฟติดตัดเข้าเดี๋ยวคนมาเดี๋ยวต่อ
อืม เอาเลือกเอาเลยเลือกเอาตัวที่มันตรงๆที่สุดอ่ะ
ยาวนะ มันมีรอยมีดอยู่ตรงนั้น ตรงเหลืองๆอ่ะ
ยาวมากนี่ทีมงานเรานะครับ นี่แต่เซียนอูฐทั้งนั้น นี่คือช่างปักนะครับ คนที่ได้แชมป์ปีหน้า ปีหน้านี้ได้แชมป์แน่ใช่ไหม กวาดทุกรางวัล นี่ก็เกือบแชมป์ปีที่แล้วนะครับ เกือบแชมป์ปีที่แล้ว
ผมครับ
รอบสุดท้ายใช่ไหมหลุดรอบสุดท้าย เกือบแล้ว
จานเอายาวเอาสั้น อันนี้มันสั้นไปหน่อยเปล่าจานถ้าโตๆอยากได้ยาวๆ
นะครับ นี่ก็อาจารย์ยุทธแล้วนะครับ วันนี้พามา นั่นแหละ แล้วน้องๆก็เลือกเอาเลยเลือกเลือกเอาไป
สองสามสาม
เออ เลือกเอาเลือกเอาตัวนี้แล้วจะไปฝากไอ้บุญด้วยแล้วก็จะให้ไปฝากใครก็บอกด้วยแวะ
เดี๋ยวให้มันไปเลือก
เออให้ไปเลือกเอา
เออตัดไปแล้วตัดไปแล้ว
โอเคครับ
บอกมันให้ครับให้มันเข้ามาหาอาจารย์
เดี๋ยวรู้จักบ้านมันน่ะ ขี่รถผ่านอยู่ อยู่ท่าใหม่ เดี๋ยวมาเลยครับ